ครับ วันนี้ผมก็จะมาลองทดสอบนะครับลวดเชื่อมตัวใหม่ครับก็อันนี้ไปซื้อมานะครับ ของยี่ห้อ KAWA นะครับ GB-26 เป็นลวดเชื่อมกัลวาไนซ์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ยังไม่เคยลองนะครับ ก็เขาบอกว่าเชื่อมลื่นไหลไม่สะดุดควันน้อยนะครับกลิ่นไม่ฉุนประสานได้แข็งแรงนะครับ กำลังไฟที่ใช้นะครับ เขาให้ปรับอยู่ในค่า 50 ถึง 95 นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง AC และ DC บวกลบนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบดูครับ ก็รูปลักษณ์ภายนอกนะครับก็สวยงามครับ นี่เป็นรุ่น กล่องสีน้ำเงินคาดแดงนะครับ ก็บอกว่าเอาไว้สำหรับเชื่อมเหล็กกัลวาไนซ์ครับ แต่ก็พลิกดูแล้วนะครับก็ไม่มี จุดที่บอกว่าให้เปิดมุมไหนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเปิดผิด เป็น ผิดทางนะครับ ก็เดี๋ยว เปิดดูเลยครับ ก็คือผมจะลองเปิดนี่นะครับก็ตูดลวดเชื่อมมันอยู่ฟากนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ดูซิว่าจะเปิดด้านนี้แล้วมันจะตรงไหมครับ เพราะมันไม่มีบอกว่าให้เปิดด้านไหนนะครับ โอเคครับตรงครับนี่ครับตูดลวดเชื่อมอยู่ด้านนี้ครับ ครับก็ ที่ลวดเชื่อมก็จะเขียนว่า 2.6 คูณ 350 มิลลิเมตรนะครับ E 6013 ครับ ก็ตัวนี้ เชื่อมกัลวาไนซ์ครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบครับ ผมจะใช้ตู้เชื่อมนะครับของ wel d ครับ wel d MMA 160 นะครับ ในการเชื่อมครั้งนี้นะครับก็เป็นตู้เชื่อมผมเองแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองปรับไฟที่ ตามสเปคเขาบอกเบื้องต้นนะครับ ก็ เขาให้ใช้ไฟที่ 50 ถึง 95 ครับทุกท่าครับนี่ครับ จะท่าไหนก็ 50 ถึง 95 นะครับผมจะเริ่มต้นที่ 50 นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ผมก็จะใช้ 50 กับ 95 เลยนะครับ รอบแรกจะใช้ 50 รอบ 2 ใช้ 95 นะครับ เนี่ยทำอะไรกินแถวนี้ ฮะ โอเคโอเค ครับผมจะปรับไฟไว้ที่50นะครับก็ เป็นเบื้องต้นของค่าที่เขาให้มานะครับแล้วจะลองเชื่อมดูนะครับ ครับผมใช้ไฟ50นะครับก็ ทะลุบ้างนะครับเดี๋ยวลองเคาะสแลกดูครับ ครับก็ ไม่เคยใช้นะครับของกัลวาไนซ์นะครับ ก็แนวนี้นะครับเป็นแนวลากเดินยาวครับก็ แรกๆก็จะเป็นนูนสวยดีนะครับแล้วก็มามันหลอมละลายไวไปหน่อยครับมันจะทะลุผมก็เลยเร่ง พอเร่งแล้วมันก็จะไม่นูนนะครับ แล้วตัวนี้ใช้ แต้มเอาครับ ตรงนี้แต้มเอานะครับ นี่ก็แต้มอันนี้เดินยาวครับเดินยาวก็ ไม่ทันครับให้เดินไวก็ไม่ทันครับก็ น่าจะเหมาะกับ การแท็ก การ จี้ยกเงี้ยครับ มาดูด้านหลังครับนี่ครับ ก็อันนี้ผมเปิดไฟอยู่ที่50นะครับ เดี๋ยวลองเต็มแม็กของมันครับ ก็ตัวนี้เป็นเหล็กกล่อง 1.2 นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีของเต็มแม็กปรับให้สุดของมันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็สุดของมันก็อยู่ที่ 95 ครับเดี๋ยวลองปรับ 95 ครับ ครับตอนนี้ปรับไฟ 95 ครับ รอบแรกจะลองเดินยาวก่อนนะครับ ครับก็ ในความรู้สึกของผมเองนะครับ ก็ ถ้าเหล็กบางนะครับลวดเชื่อมกัลวาไนซ์ก็ต้องใช้แต้มยกนะครับจะเชื่อมลากยาวไม่ได้นะครับ ตอนนี้ปรับไฟที่50นะครับก็แนวเชื่อมก็ถูกใจอยู่ครับ แนวเชื่อมสวยครับเชื่อมง่ายนิ่มครับ ก็เริ่มต้นที่50นะครับปรับไฟ50ก็ยังมีตามดอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้า50ลากยาวแนวเชื่อมมันจะไม่นูนนะครับมันก็ ไม่นูนขึ้นมานะครับจะแผ่มากกว่าครับ ก็อันนี้เป็นความรู้สึกของผมเองนะครับก็ ลวดเชื่อมกัลวาไนซ์ตัวนี้ผมก็จะใช้เชื่อมเหล็กบางด้วยไฟอ่อนๆครับ ก็ เอามาแบ่งปันประสบการณ์ครับแต่ตัวนี้ครับปรับไฟแรงนะครับแรงมาก คือ95เต็มแม็กครับจี้ทะลุเลยครับ อันนี้เดินแนวยาวนะครับแล้วนี้ เชื่อมยกครับเชื่อมยกก็ยังเป็นรูนะครับ ก็สรุปก็น่าจะแต้มยกครับแต้มยก ไฟอ่อนนะครับ ก็เป็นเอามาแชร์นะครับก็กับลวดเชื่อม ยี่ห้อใหม่ KAWAนะครับ GB-26 ที่สำหรับเชื่อมกัลวาไนซ์ครับ สำหรับเชื่อมกัลวาไนซ์เหล็กบางก็ใช้ไฟอ่อนๆครับ แต่คนอื่นอาจจะเชื่อมเก่งกว่าผมก็อาจจะเชื่อมได้ดีกว่าผมนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกผมล้วนๆครับ ก็มาแบ่งปันกันครับเพราะว่าตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับของเล่นใหม่ครับ ก็ใช้ดีอยู่ครับรุ่นนี้ แนะนำครับ ก็แค่นี้ครับ